โอเคครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ root เครื่องแบบใช้ได้100%คลิปที่ 2 ครับ นะครับ อันดับแรกเราต้องโหลดเนี่ยครับ แอปพลิเคชันนี้มานะครับสามารถหาโหลดได้ใน Play Store นะครับ เขียนว่า Key K E Y กุญแจเนี่ยครับ แล้วก็ root แล้วก็กดไปที่อันที่ 2 ครับ กดเข้าไป ก็รอสักครู่นะครับ เครื่องก็ กำลังทำการ root อยู่นะครับ แล้วเราก็กด root อีกทีหนึ่ง นะครับ รอสักครู่ กดเนี่ยครับ Battle อะไร กดไป เสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้าหาไม่เชื่อว่า root เสร็จแล้วก็เข้าไปดูที่แอปนี้นะครับ Root Check เนี่ย Root Checker Basic นะครับ ตรวจสอบ root กดเข้าไป เห็นไหมครับ ขอแสดงความยินดี อุปกรณ์นี้มีการเข้าถึงระดับ root เรียบร้อยครับ คลิปวิดีโอของผมก็ขอจบเพียง เท่านี้นะครับ ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายโอ้ย